สบายดีพี่น้องวัดสุภูทุกคนห้องสุบอนจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อัปเดตกับข้าวคนป่วยค่ะ พ่อใหญ่กินข้าวต้มก็ยำไข่เค็มค่ะ อ่ะ พอ เดี๋ยวก็ปิด อ่ะอ่ะสบายดีก็บอกนี่ติล่ะขึ้นนมไปซื้อ
ไอ้โอ้ย
<laughs> ไอมันจะไอพี่น้องเพิ่นจะไอเพิ่นบ่อยากเว้า
ไอ้โอ้ย
ข้าวต้มค่ะ กินข้าวข้าวต้ม อยู่ได้เนาะข้าวต้มนี่นะคะพี่น้องค่ะ พาอยู่แซ่หึพอ พ่อใหญ่กินข้าวพี่น้องค่ะอัปเดตอาการพ่อใหญ่ ดีขึ้นยังพอดีขึ้นจักหน่อยยัง ฮะ
ยัง
ยังเลยพี่น้องค่ะยังอยู่ค่ะยัง แนวกินกันเนี่ยค่ะ ยำไข่เค็มอร่อยถึงไหม อร่อยไหมพอ
โอ้ถึงไหน
พอกินได้พี่น้องค่ะว่าอร่อยหรอก กินกันตายค่ะ อันนี้กินกันตายใช่ไหม เออกินกันตาย เพราะว่าถ้าอร่อยมันต้องกินให้ให้ให้ดีให้งามเนาะ อันนี้พอกินได้นี่คือกินกันตายพี่น้องค่ะ อันนี้คือกินกันตายนะคะ ต้องเห็นหน้าได้ๆเนาะเนาะเห็นกับเขาเนี่ย เห็นแต่ปากกับพ่อค่ะ สิเบิ่งอันนี้แพรวาสิเบิ่งอันนี้พี่น้องค่ะสิเบิ่งไอ้มักไอ้ อันนี้ มันสุกหรือยัง นี่ไงกินไหมสิปอกให้ กินไหม หาอันนั้นมาก่อนหาตัวนั้นเสร็จก่อน ปอกละมุดให้พ่อใหญ่กันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอาหารจานเดียวคือเก่าค่ะ เฮ็ด บักละมุด เลือกที่นิ่มๆค่ะ บักละมุดแซ่บแซ่บเด้อพี่เต้เด้อ แซ่บค่ะเอาคือพี่หน่วยเดียวแซ่บคักอะไร ไม่หน่วยเดียวนะหน่วยสุก นี่หน่วยเนี่ยเนาะพอเนาะ พอต้องสุกเถอะ ละมุดแซ่บแซ่บพ่อใหญ่บอกเลย บ้านคัก เมื่อวานนี้อัน แม่จิ๋วแม่บานอัน ย่าแม็กโทรมาแพรวาก็บ่ได้รับ ข้าเบ้ากับอันนั้นอยู่เด้อ สามแม่เอ้ยข้าเบ้ากับอัน เพื่อนบ้านมาหาให้ หาให้คนงาน เฮ็ดงานสรุปแล้วคนนั้นที่ว่า อันนั้นน่ะเขาบ่ได้มาเฮ็ดได้พอพอได้โทรบอกเราอยู่ เขาสิไปอันนั้น เขาสิไประยอง เรียกว่าท่านได้บอกประยุอยู่ให้โทรบอกประยุแต่ว่าก็สิหาซอกให้เราอยู่หั่นล่ะ มีลูกเดียวสัมพอเอ้ย สุกบ่ได้ลูกพี่แจ้เอ้ย สุกบ่ได้ลูกเนาะ สุกบ่ได้ลูกกินบ่ได้ลูกนี่นะเอ้าลูกเดียวนึง
หาอยากรู้
หือ
ก็ง่าย
อืมกินหมูพอ ก็หายากได้สิว่าจังไงก็ยากก็ยากดอก ยากก็บ้าบ่เป็นแล้วเฮาหาได้สุดเท่านี้แหละ ใจก็อยากไปเฮ็ดเองพุ่นล่ะความหมายน่ะ
เออ เออ
อิ่มแล้วนี่ยัง ตอนหอมนะพอกินคักๆเออนั่นล่ะเอาพริกเอาออกเคี่ยวออก ก็เฮ็ดจืดไว้เพราะไข่มันเค็มอยู่
ไข่เค็มเป็นอย่างแล้ว
ปรุงน้ำน้ำตาล มะนาว น้ำปลานิดนึงผงชูรสนิดหน่อย ใส่กัน
ผมกินเป็นดู
เออนั่นนี่เจ๊สิว่าอะไร กินไปว่า กินแล้วก็ของมางอมไปเลย กินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ย คนป่วยกินเพื่ออยู่ได้นี่ กินได้หน่อยนึงเขาเลยต้มหน่อยนิดนึงพ่อนี่ พ่อเดี๋ยวก็เอาถั่วไปไว้ผมจ้าเอา คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆเอาพอ สวัสดีครับแม่ติ บอกบ่ได้